ผมอยากจะบอกเลยกับคนไทยทั้งประเทศนะครับ เราเสือกโง่เองอะมาทำคดีนี้ นะ ด้วยความหวังว่าเราอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของการ การเขาเรียกปฏิรูปการกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ อยากเห็นแตงโมเนี่ยได้รับความเป็นธรรม นะ แล้วอยากให้ประเทศไทยอะนะครับ ไม่ควรจะมีตำรวจเนี่ย ที่ใช้อำนาจรัฐเนี่ย ในการช่วยเหลือคนที่กระทำความผิด นะครับ สิ่งที่ผมทำมา สามสี่ เดือนเนี่ย ผมหมดเงินไปกว่า ห้าแสน บาทนะ ก็เป็นเงินของเมียผมกับลูกผมนี่แหละ ที่เราเสียสละเอาเงินมาใช้ ในการทำคดีแตงโมนะ เราไม่ได้อะไรหรอกนะเราบอกตรง แต่ความรู้สึกที่ เราโดนรายการโหนกระแสวันนี้ มันคือความรู้สึกของผม
รู้สึกไงบ้างคะพี่อัด
นี่ผมไม่อยากบอกนะว่า คุณดูดิ ผมสู้กับใครครับ ตำรวจตั้งยี่สิบเอ็ดนาย ฟ้องผม คุณดูอีกคดีหนึ่งดิ ยี่สิบเอ็ดนายฟ้องผม นี่เฉพาะ โรงพักเดียวสองคดีเมื่อวานที่ประชาชื่นก็ยี่สิบเอ็ดคน โรงพักนนทบุรีอีกยี่สิบเอ็ดคน เขาเอาผมตายเลย ในการสู้คดีแตงโมเนี่ยที่ผมอยู่ตรงข้ามเขาเนี่ย ซึ่งสิ่งที่เขามาแจ้งความผมอ่ะ มันก็คือการแจ้งความเท็จทั้งนั้น นะแล้ววันนี้ผมมาโดนรายการโหนกระแสเอามายำเนี่ย ถ้าไม่มีการเตรียมตั้มมาก่อนไม่มีการเตรียมอะไรมาก่อนมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับผมมองตรง เมียผมเขามีความรู้สึกครอบครัวผมมีความรู้สึกเสียใจ ที่พูดตรงว่า ผมไม่ได้นั้นหรอกแต่ว่าการทำแบบนี้กับผมอะ มันคือการที่เอาผมมายำวันนี้ ผมบอกตรงนะ คลิปวิดีโอเรามีทั้งนั้นนะครับนะเรามีมากกว่าคลิปวิดีโอด้วยซ้ำไป นะครับแต่กระบวนการต่างๆเหล่านี้ คุณต้องเข้าใจว่าเรายังมีการอะไรที่เราต้องทำอีกเยอะแยะเพราะว่าเราก็หวังว่าวันที่ยี่สิบสองสิงหาเนี่ย นะครับ ถ้าไม่มีการไม่มีการถอนเราอะ สัปดาห์หน้าเราก็จะ ยื่นศาลขอ นะครับออกหมายศาลนะเพื่อเรียกบัญชีพยานทั้งหมดเข้ามาสู่สำนวนในวันที่ยี่สิบสองสิงหา นะนี่คือสิ่งที่เราต้องทำ